พังลงมา ลองดูอีกที
เอาของเราระเบิดมาวางใช้เวลาประมาณสัก5 นาที ตัว
ปั๊มนี้ตลอด24
ปั๊มเปิด24ครับแต่ว่าไอ้ตัว ร้านค้าเนี่ยปิดร้านสะดวกซื้อที่ปิด ครับก็มีพนักงานปั๊มอยู่2 คน
เราได้มีการพบภาพข่าวความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนร้ายในการเตรียมก่อเหตุทั้งในเรื่องของการสะสมกำลังทั้งในเรื่องของการสะสมอาวุธยุทโธปกรณ์และก็วัตถุระเบิดมาโดยต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเดือนรอมฎอนแห่งสันติสุข ภายหลังเสร็จสิ้นเดือนรอมฎอนก็มีการก่อเหตุ ในหลายพื้นที่ตั้งแต่ระเบิดที่ เข้าโจมตีสถานีตำรวจน้ำที่ตากใบระเบิดที่ปาลัด แล้วก็อีกหลาย ๆ ที่นะครับอันนั้นคือเป็นความพยายามในการก่อเหตุ ภาพที่พวกเราเห็นด้านหลังนะครับ ก็เป็นปั๊มบางจากนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ทางเศรษฐกิจที่คนร้ายได้เข้าโจมตีเมื่อคืนนี้เป็น1ใน 17 พื้นที่ที่คนร้ายได้เข้าไปก่อเหตุสร้างสถานการณ์นะครับ โดยภาพรวมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับตั้งแต่เวลาประมาณหลังเที่ยงคืนเศษ ทางกลุ่มคนร้าย ได้เข้าก่อเหตุสร้างสถานการณ์พร้อมกันหลายจุดในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับ โดยในเขตพื้นที่ของปัตตานีมี 2 จุด ในพื้นที่ของจังหวัดยะลา 6 จุด แล้วก็พื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสจำนวน 9 จุดด้วยกัน โดยภาพรวมคนร้ายเขาได้แต่งกาย อำพรางคล้ายผู้หญิงนะครับ ใช้รถมอเตอร์ไซค์เป็นยานพาหนะ นะครับเข้ามาในร้านสะดวกซื้อบางส่วนก็ใช้ระเบิดแสวงเครื่อง น่าจะเป็นระเบิดเพลิงขว้างเข้าไปใส่เป้าหมาย บางส่วนก็เข้าไปลอบวางในร้านสะดวกซื้อ สรุปเป้าหมายที่คนร้ายก่อเหตุทั้งหมด 17 จุดนะครับ เป็น ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นจำนวน 11 จุด ร้านบิ๊กซีมินิมาร์ทจำนวน 4 จุด เสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ 1 จุด แล้วก็จุดสุดท้ายก็คือปั๊มน้ำมันบางจากที่ได้รับความเสียหาย ณ จุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่น่าจะได้รับความเสียหายมากที่สุด ที่คนร้ายเขาได้มีการ ลอบวาง ระเบิดที่บริเวณรถบรรทุกน้ำมัน ซึ่งตั้งอยู่ติดกับหัวจ่ายน้ำมัน ทำให้เกิดเหตุระเบิด แล้วก็ สร้างความเสียหายเป็นจำนวนมาก ซึ่งเราสามารถควบคุมสถานการณ์และพื้นที่เกิดเหตุได้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ โดยทางชุด EOD ก็ได้เข้ามาทำการตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุอย่างละเอียด แล้วก็มีการทำพื้นที่ให้มีความปลอดภัย ขณะนี้ทางชุดพิสูจน์หลักฐาน ได้เข้าไปเก็บรวบรวมวัตถุพยาน เพื่อที่จะดำเนินการต่อกลุ่มคนร้ายต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็เห็นได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความพยายามของกลุ่มคนร้าย ซึ่งขณะนี้เรายังไม่สามารถที่จะสรุปปัจจัยที่เป็นมูลเหตุจูงใจ ว่าเขาก่อเหตุด้วยปัจจัยอะไร ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประเด็นของการพูดคุย ประเด็นทางการเมือง ประเด็นความขัดแย้งอื่นๆซึ่งต้องรอเวลาให้เจ้าที่ได้มีการ ตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกอย่างละเอียดและรอบด้าน เห็นว่าเขาพุ่งเป้าไปที่พี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์มากขึ้น โดยเฉพาะพี่น้องกลุ่มชาวไทยพุทธ ซึ่งถือว่าเป็นเป้าหมายที่มีความอ่อนแอและเปราะบาง การก่อเหตุในลักษณะดังกล่าวนั้นได้ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของสังคมในวงกว้าง นะครับ การยิงรถไฟ ซึ่งเป็นพาหนะของคนจนสร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชน การวางระเบิดต่อ ร้านสะดวกซื้อ ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ทางเศรษฐกิจ นอกจากทำลายเศรษฐกิจแล้วยังสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูจาก เป้าหมายและแนวคิดของกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเขายังคงยืนยันในเจตนารมณ์เดิมเหมือนกัน ก็คือการ ทำร้ายชีวิตของพี่น้องประชาชน การทำลายภาพลักษณ์ทางเศรษฐกิจ การสร้างความเดือดร้อน แล้วก็การทำลายความเชื่อมั่นในระบบอำนาจรัฐครับกองในการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า เราก็ยังคงยึดมั่นในเจตนารมณ์เดิม ในการใช้แนวทางสันติในวิธีในการแก้ปัญหา ในการบังคับใช้กฎหมายก็จะดำเนินการด้วยความอดทนอดกลั้นด้วยความระมัดระวัง สิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของ การปรับแผนในการใช้กำลัง ในเรื่องแหลมและก็เสี่ยงภัยให้มากขึ้น